มาแล้วมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดก็มีเรื่องราวดีๆของหนุ่มๆ GOT7 มาฝากกันอีกแล้วนะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าสเปคสาวหรือว่าผู้หญิงในอุดมคติของกัตเนี่ยเขาเป็นแบบไหนกันนะวันนี้แอดก็มีมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนก็ลองเช็คดูนะว่าผู้หญิงในอุดมคติของกัตเนี่ยจะตรงกับคุณหรือเปล่า เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ leader ของวงกันเลยค่ะอย่าง jayB นั่นเองนะ jayB บอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่แต่งตัวง่ายๆ สบายๆนะ แล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจของ jayB ได้นะคะ ที่สำคัญเลยนะ จะต้องมีความซื่อสัตย์และซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ มีรักที่มั่นคงค่ะ ถ้าน่ารักได้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องคอย support ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ
이 그냥 나오는 사람. 네. 이 그냥 나오는 사람. 네.
มาต่อกันที่พี่ mark ค่ะ พี่ mark บอกว่าพี่ mark ชอบผู้หญิงที่สามารถทำให้พี่ mark เนี่ยนะ รู้สึกว่าพี่ mark ต้องการเขาก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นจะต้องมีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความใจเย็นนะคะ แล้วสามารถคุยกับพี่ mark รู้เรื่องนั่นเองค่ะ ส่วนบุคลิกภายนอกก็ชอบผู้หญิงผมยาวนะ ไม่ชอบผู้หญิงที่ทำตัวชิคๆ cool ๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ mark จะไม่ชอบนั่นเอง
Ready. He said Will Will just said you guys aren't ready, guys.
ค่ะ
It's Team LeBron.
ส่วนของพี่แจ็คค่ะบอกว่าชอบผู้หญิงผิวสีแทนดูมีสุขภาพที่ดีนะ อย่างเช่นซันนี่วง Girls' Generation แล้วก็บียอนเซ่ค่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนะจะต้องสุภาพเรียบร้อยดูเป็นผู้ใหญ่มีเสน่ห์นะคะ ที่สำคัญคือต้องนิสัยดีและสามารถเข้ากับพี่แจ็คได้นั่นเองค่ะ ส่วนรูปร่างหน้าตานะคะ พี่แจ็คก็ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นเลยค่ะ ขอแค่เข้าใจกันแล้วก็นิสัยเข้ากันได้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
ผมชื่อแชมป์ Cause I wanna be certain we don't have to be lonely.
ส่วนของ jinyung ค่ะ jinyung บอกว่าชอบผู้หญิงที่สามารถรับตัวตนของ jinyung ได้นะ จะต้องเป็นผู้หญิงที่ผมสวย ผมยาว หน้าตาสวยคมธรรมชาตินะคะ ก็คือดูสวยสง่านั่นเองนะ จะต้องเป็นผู้หญิงที่ช่างพูดคิดบวกค่ะ ที่สำคัญนะ จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อ jinyung ด้วยนะคะ jinyung ยังยกตัวอย่างมาอีกด้วยนะ นั่นก็คือโบมีวง เอพิง ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่คล้ายๆกับผู้หญิงในอุดมคติของ jinyung นั่นเองค่ะ
I've been waiting for a sign. Wanna make you part of
มาต่อกันที่ของ yungjae ค่ะ yungjae บอกว่าชอบผู้หญิงตัวเล็กน่ารักนะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์นะ ส่วนทรงผมนั้นก็ยังไงก็ได้เลยค่ะ ฟรีสไตล์ อ่า ที่สำคัญนะ ผู้หญิงคนนั้นนะคะ จะต้องเป็นคนแบบทำตัวเรียบง่ายสบายสบายอะไรอย่างเงี้ย
아, 별 재 미없 어. 뭔가 재 밌는 거 없나 이거 뭐야?
คือ yungjae จะไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าเจอชอบก็คือชอบ
오늘 날씨 너무 덥다.
ใช่ก็คือใช่เลยนั่นเองค่ะ
We don't have to be Hurting, 'cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry. I don't wanna think.
ผู้หญิงในอุดมคติของน้องแบมนะ น้องแบมบอกว่าน้องแบมชอบผู้หญิงที่ตากลมโตดูมีเสน่ห์นะคะ ที่สำคัญนะจะต้องเป็นคนที่ยิ้มเก่งนะ ทุกคนก็จะรู้นะว่าน้องแบมเนี่ยเขาจะชอบพูดเรื่องแบบตลกตลกติดตลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากให้ผู้หญิงของเขาเนี่ยหัวเราะไปกับเขาได้นะคะ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือจะต้องเป็นคน
You look like a cat.
ที่
Oh yeah? You look like a dog.
คอยให้ กำลังใจน้องตลอดนะ แล้วก็รักการผจญภัยนั่นเองค่ะ มาปิดท้ายกันที่ของ yugyeom ค่ะ yugyeom บอกว่าชอบผู้หญิงที่ไม่ว่าจะหยิบจะจับหรือจะทำอะไรนะคะ ก็คือดูมีเสน่ห์จัดมากๆอะไรอย่างเงี้ย เสน่ห์ที่ออกมาโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งหรือว่าประดิษฐ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ชอบผู้หญิงผมยาวรูปร่างผอมนะคะ ที่สำคัญค่ะจะต้องเป็นคนที่ยิ้มเก่งนะ คือใบหน้าเนี่ยจะต้องมีรอยยิ้มตลอดเวลาค่ะ อย่างยกตัวอย่างมาอีกด้วยนะ นั่นก็คือคริสตัลวง เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือสเปคของหนุ่มๆ GOT เซเว่น ทั้ง เจ็ด คนที่แอดนำมาฝากนะ ใครที่ตรงกับสเปคของใครคนไหนบ้างเม้นมาบอกแอดบ้างนะคะ
For you to show me your love, show me your love, uh, 'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are perfect.
ฝากกดติดตามช่อง gossipnoisy ด้วยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารก่อนใครด้วยนะคะ